วัดบ้านขยูง ตำบลห้วยตะมอน อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ วัดที่มีธรรมตำนานหลวงปู่สวง ที่เราท่านทั้งหลายร่วมกันสร้าง ร่วมกันพัฒนา ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์เพื่อถวายเป็นสังฆบูชาต่อองค์หลวงปู่สวง โดยพระครูไพโรจน์อินทสาร เจ้าวาดวัดบ้านขยูง รองเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ ซึ่งถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ผู้เป็นเสาหลักของวัดบ้านขยูง ได้ดูแลพัฒนาวัดบ้านขยูงจนเจริญรุ่งเรืองในปัจจุบัน วัดบ้านขยูงถือว่าเราชาวศิษย์หลวงปู่สวง ที่เป็นผู้มีส่วนร่วมในการสร้างวัดบ้านขยูงตั้งแต่ต้น นับเอาตั้งแต่วันที่วางศิลาฤกษ์ศาลาประพฤติธรรมที่เราใช้ชื่อนี้ตั้งแต่ต้น เป็นการตั้งใจสร้างอาคารหลังนี้เพื่อการประพฤติปฏิบัติธรรม แต่ปัจจุบันได้ยกฐานะของศาลาหลังนี้เป็นวิหารโพลพลือ เพราะว่าเป็นอาคารสถานที่ที่ตั้งประดิษฐานหลวงพ่อพระพุทธประทานพรที่หลวงปู่สวงได้จารอักขระเอาไว้ ถือว่าเป็นวิหารที่สำคัญของวัดบ้านขยูงที่เราได้ร่วมกันสร้าง นับจากนั้นมาได้มีการพัฒนาเสนาสนะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มประตูวัดบ้านขยูง ซุ้มวิหารคด ซุ้มหอระฆัง สร้างเมรุ สร้างศาลาธรรมสังเวช สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยพลังศรัทธาของโพลพลือศิษย์หลวงปู่สวง หรือสะพานบุญชาวศิษย์หลวงปู่สวง ทุกสายบุญร่วมกันสร้างนับระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปัจจุบันคือ สิบ ปีแล้ว สิบ ปีนี้เป็นการได้ระลึกถึงคำที่หลวงปู่สวงได้มีการแสดงถึงคือไปสิบมาสิบ คำว่าไปสิบมาสิบที่หลวงปู่สวงท่านได้แสดงเอาไว้นั้น คือเราถือเป็นปริศนาในการระลึกนึกถึงคำคำนี้ด้วยการเตรียมการในการจัดบุญใหญ่ไปสิบมาสิบคือฉลองวัดบ้านขยูง เพราะสิ่งที่เราได้ร่วมกันสร้างครบสิบปีนั้นสำเร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังที่อาตมาได้กล่าวว่าอาคารเสนาสนะที่ได้สร้างมาในยุคของหลวงพ่อพระครูไพโรจน์อินทสาร เจ้าวาดวัดบ้านขยูงนั้น เราได้อุปถัมภ์สร้างวัดบ้านขยูงในนามมูลนิธิโพลพลือศิษย์หลวงปู่สวงนั้นได้สร้างขึ้นอุปถัมภ์ขึ้นจนบัดนี้สำเร็จลุล่วง เสนาสนะที่อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันฉลองวัดบ้านขยูงสร้างสิบปีไม่ว่าจะเป็นซุ้มประตูวิหารคด วิหารโพลพลือ หอระฆังคู่เมน ศาลาธรรมสังเวช ลานจอดรถลงจอดรถ รวมถึง โดมโพพือที่เราได้ร่วมกันสร้างบัดนี้ทุกอย่างที่ทำเอาไว้สำเร็จครบสิบปีแล้วไปสิบคือการพัฒนาไปสู่ความเจริญเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาสิบคือเราจะรวมพลังของสะพานบุญทุกสายมาร่วมกันทำบุญใหญ่ทำบุญกับพระสงฆ์ซึ่งกำหนดในวันที่หนึ่งถึงเจ็ดมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ็ดวันเจ็ดคืนเพื่อการฉลองด้วยการทำบุญใหญ่นิมนต์พระสงฆ์รวมห้าร้อยรูปในวันที่หนึ่งมีนาคมประจวบกับความพอดีกับวันที่หลวงพ่อพระครูไพโรจน์อินทสารเจ้าวาดวัดบ้านขยูงนั้นมีอายุวัฒนมงคลเจริญครบหกรอบคือเจ็ดสิบสองปีฉะนั้นโอกาสในการทำบุญใหญ่ครั้งนี้กำหนดเอาวันที่หนึ่งเป็นวันครบอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อด้วยจึงได้ทำบุญนิมนต์พระสงฆ์ที่จะมาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อฉลองวัดในวันที่หนึ่งมีนาคมจำนวนสองร้อยเจ็ดสิบสองรูปนอกจากนั้นพระสงฆ์ที่นิมนต์ทั่วทั้งอำเภอมาร่วมกันฉันภัตตาหารและนิมนต์ต่างอำเภอต่างจังหวัดรวมแล้วประมาณห้าร้อยรูปในวันที่หนึ่งมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่ฉลองวัดบ้านขยูงนิมนต์พระสงฆ์ร่วมห้าร้อยรูปจึงอยากจะบอกญาติโยมสานุศิษย์หลวงปู่สวงให้ทราบโดยเฉพาะสะพานบุญทั้งหลายที่มีส่วนร่วมในการสร้างวัดบ้านขยูงมาตั้งแต่ต้นทำให้วัดบ้านขยูงเจริญรุ่งเรืองมาท่านทั้งหลายเป็นผู้มีส่วนที่เป็นสะพานบุญร่วมกันทอดผ้าป่าทอดกฐินร่วมกันเป็นเจ้าภาพทางวัดได้แจ้งข่าวจดหมายสะพานบุญไปถึงบ้านท่านถ้าท่านได้รับข่าวจดหมายเหล่านั้นก็ขอให้ท่านทราบว่าวัดบ้านขยูงระลึกถึงเราสะพานบุญทั้งหลายผู้เป็นผู้มีส่วนในการสร้างวัดบ้านขยูงทำให้วัดบ้านขยูงเจริญรุ่งเรืองและเราก็นัดกันเพื่อที่จะมาให้พร้อมเพรียงกันวันที่หนึ่งและวันที่สองวันที่หนึ่งคือวันทำบุญฉลองวันที่สองคือวันทอดผ้าป่าฉลองวัดบ้านขยูงก็คือสองวันนี้ถือว่าเป็นวันหลักนอกจากนั้นวันที่สามถึงวันที่เจ็ดก็จะเป็นวันที่เปิดตลาดนัดลานบุญเป็นวันที่ให้ทุกคนได้มาร่วมกิจกรรมชมมหรสพต่างๆที่ทางคณะกรรมการได้จัดมหรสพสมโภชในตลอดเจ็ดวันสำหรับการจัดกิจกรรมเรื่องของการทำบุญฉลองวัดบ้านขยูงตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดมีนาคมนั่นเองฉะนั้นท่านสามารถมาร่วมบุญมาร่วมอนุโมทนามาร่วมเที่ยวชมวัดบ้านขยูงที่เราได้ร่วมกันสร้างได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเจ็ดมีนาคมได้ในทุกๆวันแต่วันที่สำคัญที่อยากจะย้ำให้ท่านทั้งหลายได้ทราบคือวันที่หนึ่งและวันที่สองที่อยากจะเชิญชวนท่านมาทำบุญใหญ่กับพระสงฆ์หมู่ใหญ่โดยเฉพาะวันที่หนึ่งมีนาคมเป็นวันที่เราทำบุญใหญ่ในการฉลองและถวายเสนาสนะทั้งหลายที่เราได้ร่วมกันสร้างมาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมบุญกันในวันที่หนึ่งถึงเจ็ดมีนาคม ถ้าหากว่าท่านสะดวกวันไหนท่านก็มาวันนั้น ดังนั้นก็บอกข่าวถึงท่านให้ได้ทราบถึงกิจกรรมวัดบ้านขยุงที่กำลังดำเนินการในขณะนี้อาตมาเองขออนุโมทนาในนามลูกศิษย์ของวัดบ้านขยุงที่จะเป็นผู้อุปถัมภ์ในการจัดงานเพื่อถวายเป็นสังฆบูชาต่อครูบาอาจารย์ มีหลวงปู่สวง มีหลวงพ่อพระครูไพโรจน์อินทสาร มีหลวงตาสงฆ์ซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าที่พักสงฆ์วัดบ้านขยุงที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นก็บอกข่าวให้ท่านทั้งหลายได้ทราบถึงกิจกรรมต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น และหลังจากนี้อาตมาจะนำภาพบรรยากาศเรื่องราวเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับวัดบ้านขยุงและสิ่งที่เราได้ร่วมกันพัฒนามีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องและมีอะไรที่น่าสนใจให้ท่านได้มาติดตาม เพื่อตามรอยการพัฒนาสร้างวัดบ้านขยุงกันต่อไป ก็ขอเจริญพรท่านไว้แต่เพียงเท่านี้